สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มาค่ะ สวนหลังเฮือนนะจ๊ะเด้อ อากาศดีหลาย แดดออก แดดอุ่นๆ ลมเย็นๆ นี่ค่ะ กับกาแฟดำหอมๆ เนาะค่ะเนาะ ชื่นใจ เบิ่งเอื้อยจับกล้องเด้ ย้านกล้องล้มเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ ก็สบายดีกันหมดทุกอันครอบครัวแม่นบ่จ๊ะ มา ผู้ใดมีเวลาก็แวะเข้ามากินกาแฟนำกันค่ะ สะออนดอกไม้บาน ฮ่า ชื่นใจค่ะ ชื่นใจ ชื่นใจ เสียงจากธรรมชาติค่ะ พี่นกก็ร้องเพลงให้ฟังเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เอื้อยน่ะบ่ได้อยู่เฮือนเด้อค่ะ เอื้อยก็ไปหมดมื้อมื้อนี้กับแฟน กินข้าวเช้าแล้วเมื่อกี้นี่ค่ะ เลยมากินกาแฟเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ถ้วยที่สอง อันนี้ก็อัดคลิปลงนำค่ะ แฟนเอื้อยหั้นอยู่ข้างเหนือเฮือนพุ้น นะพากันไปธุระค่ะ จากไปธุระแล้วก็นะไปเยี่ยมญาติ เพิ่นบ่ค่อยสบาย อยู่ทางใต้ของเนเธอร์แลนด์ ไปสองที่ค่ะ ตอนเช้านี้ไปอัน แต่ว่าอยู่ทางใต้คือกัน แต่ไปอีกที่หนึ่ง อีกเมืองหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ตอนบ่ายไปอีกเมืองหนึ่ง พอได้ไปแล้วก็เลยอัน คือมันครบวงจรว่างั้นเถอะปะ บ่ติเนาะค่ะเนาะ คนมันเฒ่า เอื้อยว่าหั่น มันบ่มีคนอันเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นเนาะค่ะเนาะ มันถดถอยลง มันหมดวัย เอื้อยว่า วัยเฮามาถึงอันจุดที่ว่าเป็นคุณสอ คุณสอวัยสูงเนาะค่ะเนาะ ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปค่ะ มันบ่แม่นว่าเฮาน่ะเป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดนี่ก็ โอ้ย บ่ว่าเนาะค่ะเนาะ เต้นปานม้าดีดกะโหลกอยู่ว่าหั่น หมายว่าบ่คือเฮาเว้าเด้อค่ะ การเปลี่ยนแปลงของอันกาลเวลานี่มันเร็วเด้อค่ะ อย่านึกว่ามันน่ะบ่เร็ว นึกแต่ว่ามันน่ะอยู่เหิงเนาะค่ะเนาะ อยู่ โอ้ย มาอีกยาวอีกเหิง มันบ่แม่นค่ะ แป๊บเดียว แป๊บเดียวก็พัดมาเป็นวัยชราเนาะค่ะเนาะ ไปมายาก แม่นอยู่ค่ะ อ้ายน้องเอยน้องอากาก็คือกันหมดเนาะค่ะเนาะ อยู่กันทั่วโลกก็คือกันค่ะ ครอบครัวเอื้อยตุ๊กตานี่ก็มีแต่คนวัยเหลือน้อยเด้อค่ะ ครอบครัวเอื้อยนี่ เอื้อยตุ๊กตานี่เป็นคนสุดท้องเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่มีลูกหกคน อันนี้เว้าเรื่องครอบครัวให้ฟังนิดนึง ตายสองค่ะ เอื้อยก็ได้ เอื้อยผู้เหยื่อหั้นตายนะ 4 ปีแล้ว เอื้อยผู้น้อยนี่ก็ เอื้อย บ่แม่นผู้น้อย เอื้อยผู้ที่สามนี่ก็ เอื้อยว่านะ 6 ปีแล้วเด้อค่ะ แม่เอื้อยก็เป็น 10 กว่าปีแล้ว แม่เอื้อยเสีย 2013 เนาะค่ะเนาะ ก็ 10 กว่าปีแล้ว ก็แป๊บเดียวนึงเด้อค่ะ แป๊บเดียว พ่อเอื้อยตุ๊กตานี่เพิ่นไปตั้งแต่เอื้อยอายุ 11 ขวบ ยังน้อยอยู่ หลังจากนั้นก็เหลืออยู่สี่คนหนึ่งค่ะ ลูก พ่อแม่มีลูกหกคน เหลืออยู่สี่คน เอื้อยที่ว่าผู้อันเหยื่อสุดนี่ก็ 70 กว่าแล้วค่ะ 70 กว่า อ้ายก็นะ อ้ายก็ 65 ย่าง 66 ละ เอื้อยผู้ถัดกับเอื้อยนี่ก็เท่าไหร่ค่ะ อัน 60 62 แล้วค่ะ เอื้อยตุ๊กตานี่ก็ย่าง 59 แล้วเด้อค่ะ ไวขนาดวันเวลา อย่าว่ามันบ่ไวนะ แป๊บเดียวเองนะคะ แป๊บเดียว เป็นวัยคุณสองมาแล้ว แต่ว่าสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงกันอยู่ก็โชคดีอยู่ค่ะ แต่ว่าเจ็บออดๆแอดๆอยู่ค่ะ ป่วยอยู่เป็น แต่ว่าบ่ได้ล้มหมอนนอนเสื่อเนาะค่ะ ทางครอบครัวเอื้อยนี่ ถ้ากลับบ้านทีก็ได้เจอกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าต่างคนก็มีครอบครัว มีลูกมีหลาน เพิ่นก็อยู่นำลูกนำหลานเพิ่นว่างั้นนะ อยู่นำลูกนำเต้าเพิ่นก็ดูแลกันอย่างดีเนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นครอบครัวเผอครอบครัวมันว่างั้นเถอะปะ ก็อันนี้มันเป็นสัจธรรมของอันการครองเรือนเนาะค่ะเนาะ อยู่ก็เลยก็คือกันหมด ครอบครัวทางแฟนเอื้อยนี่ก็ ทางแฟนเอื้อยตุ๊กตานี่ก็มีลูกหกคนคือกันค่ะ ตายผู้หนึ่ง วันนี้เพิ่นอ้ายใหญ่ อ้ายใหญ่ก็บ่สบายเนาะค่ะเนาะ ก็นับ 80 แล้วเด้อค่ะ ผู้ถัดลงมาก็บ่อยากคัก เจ็บหลัง เจ็บแต่ยาก เดินลำบาก เพราะว่ามัน 70 กว่าหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ 70 กว่า มีแต่ผู้น้อยนี่ 66 ค่ะ ผู้น้อยอะ อันนี้เพิ่นยังทำงานแข็งแรงอยู่ค่ะ เพิ่นทำงานล่องเรือเพิ่น กิจการเพิ่น แต่ก็คนเฮามันบ่แน่เนาะค่ะเนาะ เป็นวัยคุณโส วัยคนเหลือน้อย แป๊บเดียวค่ะ เวลามาแป๊บๆ บ่อันนั้น ย้อนหันไปเบิ่งมัน เป็นอันวันเวลาล่วงเลยไปโดยแต่ค่ะ โดยบ่รู้ตัวบ่ค่ะ รู้จักตัวอยู่ แต่ว่ามันไวเนาะค่ะเนาะ บางทีมานั่งคิด เอ้า ถ้าเกิดผู้ใดผู้หนึ่งเพิ่นบ่สบายก็ มันคือไวแท้ซี้ค่ะ มันก็เป็นตามธรรมชาติอะค่ะ เอื้อยแฮ่งใช้ให้ฟัง วัยสูงอายุขึ้นก็บันดงบันไดก็ขึ้นยากเนาะค่ะเนาะ นำเฮือนก็นะ ก็ต้องย้ายบ้านย้ายเตอเด้อค่ะ เพราะว่าเธอตัวเองอยู่สะดวกว่างั้นเถอะปะ ตัวเองอยู่อันบ่ยาก บ่ไปอันเป็นภาระคนอื่นเนาะค่ะเนาะ ว่ากันตรงๆ มื้อนี้ก็น่ะไปอันเยี่ยมค่ะ สองที่ ไปหาเอื้อย แล้วก็ไปหาอันอ้ายผู้ใหญ่ แล้วก็เอื้อยกับแฟนกันตอนเช้าๆ นี่นะไปเฮ็ดธุระส่วนตัวกัน ก็เป็นไปตามอันวิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะ อากาศดีค่ะ ก็เลยอันเม้ามอยอันเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแมลงมากินอันน้ำหวานนำ มาเอาน้ำหวานนำต้นไม้ โอ้ย อันดอกไม้บานนี่สะออนเพิ่น ดอกฮอร์เทนเซียเอื้อยตุ๊กตาหั้น อีกมุมหนึ่งหั้นแดดเผาเมื่อ 3-4 มื้อก่อนเนาะ มันฮ้อนจัดเนาะค่ะเนาะ 36 องศา เบอไหม้หมดเลยค่ะ เอื้อยยังได้ตัดเพิ่นออก แต่ว่าทางหลังนี่ก็ยัง อันนี้ยังอยู่ดีอยู่ค่ะ ทางหน้าบ้านเพิ่นแฮมได้หน่อยหนึ่ง แต่ว่าบ่ได้ไหม้ อีกต้นหนึ่งอะมันอยู่นำอันแดดจัด เอื้อยก็เฮอน้ำดี เพราะว่าเพิ่นชอบน้ำเนาะค่ะเนาะ บัดว่าตื่นขึ้นมาหั้น เป็นอันที่มีดอกเพิ่นก็ออกอยู่ดอกค่ะ แต่ว่ามันเบอมันไหม้ ยอดมันไหม้หมด เหลียวเข้ามามันเป็นคืออันสีอันแห้งๆ เบอตองแห้งตายซี้ค่ะ เอื้อยว่าน่ะตัดให้เอื้อยมีเวลาก่อน เอื้อยน่ะซ่อมเพิ่น ขี้โตนเพิ่นค่ะ ก็บ่ติเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเมืองหนาวว่างั้นเถอะปะ ถ้าแดดจัดๆ ก็ต้นไม้ก็รับบ่ได้เนาะค่ะเนาะ แดดจัดๆ หลายมื้อซี้ค่ะ บัดนี้ก็มีช่วงนี้ก็ฝนลง ก็เมื่อวานนี้ก็ฝนตก ตกเป็นบางช่วงค่ะ เมื่อวานนี้ก็ตกแด่ แดดออกแด่เนาะค่ะเนาะ ก็คือชุ่มฉ่ำว่างั้นเถอะป้านำสวน อ่ะ ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ คุยกันม่วนๆ ต่างกินกาแฟนำสวนนำ ถ้าแฟนเอื้อยเพิ่นเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่แล้วก็เอื้อยก็น่ะพากันออกไปเฮ็ดธุระกันค่ะ เพื่อนๆก็มีความสุขกันทุกครอบครัวเนาะค่ะเนาะ ดูแลสุขภาพร่างกายเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดก็ได้ ผู้ใดเป็นไข้ก็เซาไวๆค่ะ เดินทางก็ปลอดภัย มีเวลาก็มาค่ะ แวะเข้ามาทักทายกันเนาะค่ะเนาะ เห็นหน้ากันนิดๆหน่อยๆก็ยังดีแม่นบ่คะ ก็ยังบอกว่า เอ้า เรายังมีชีวิตอยู่เด้อ ไอ้ Tutaphafan นี่ <laughs> ช่วงนี้เอื้อยก็เฮ็ดงานกับเรือ ไปเฮ็ดงานกับเรือกับแฟนค่ะ ก็พยายามอัดลงเนาะค่ะเนาะ ลงคลิปก่อนไปเฮ็ดงาน ถ้าไปเฮ็ดงานแล้วเพิ่นบ่ได้มานั่งอัด เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่มาเพิ่นบ่เป็นตาได้มานั่งแฮงซี้เนี่ยค่ะ อันนี้มันยังมีเวลาอยู่ อ่ะ เอื้อยก็มีแต่คำว่าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ ทุกบ้านทุกคนนะคะ บ่ว่าอยู่กะเหลือก็หื้อมีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะ โชคดีมื้อใหม่วันใหม่ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ